เฮงเฮงมาหาพ่อสิลูก
โอ้โห
มาแล้วเฮงเฮง้มาแล้ว
ลูกเอ ย โอ้โห
เฮงเฮงเฮง เฮงเฮง
โอ้โหลูก
แล้วไม่ตื่นมาให้มันเร็วกว่านี้แล้ว
ก็นั่นมันเด็ก
ไอ้บ้านี่
เฮง
เด็กอยู่มาทำเด็กได้ยังไง้
โอ ยก็ดูมันสิไม่ยอมมาตื่นอ่ะ
นี่
ทำร้ายเด็กได้ไงเรา
ดูพ่อมันตายเลยน่ะ
มีความหมายว่าดอกไม้
มีความหมายว่าดอกไม้
นึกอะไรได้ตอบมาเลยครับมีความหมายว่าดอกไม้ไม่ใช่ครับเร็วครับ
พญา อุ้ย อุ้ย
เร็วครับ
ผา
เติมไม่ได้เติมเข้าไปเลยครับเร็วครับ
มีความหมายว่าดอกไม้พยอ
ไม่ใช่เร็วครับ เร็วครับ
เร็ว
หมดเวลาครับ
สุดยอดครับ
ผักกา
ปากกา
ปากกา
ไม่รู้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เดี๋ยว มันเว้นอยู่แค่ตัวเดียวและอักษรตัวแรกคือกอไก่
เออ
ใช่อ่ะ
พกามา
ผักกา
ปากกา
ไม่ใช่เว้นอยู่ตัวเดียวอ่ะแล้วคุณต้องเติมกอไก่แค่ตัวเดียวอ่ะ
คือกอไก่ นึกคำว่าปากกาไม่ออกครับพี่เอ
เฮงเฮงไปไหนอ่ะ
เฮงเฮงนอนไงนอนไง
เฮงเฮงมาหาพ่อสิลูก
โอ้โห
มาแล้วเฮงเฮง้มาแล้ว
ลูกเอ ย
เฮงเฮง เฮงเฮง
โอ้โห
แล้วไม่ตื่นมาให้มันเร็วกว่านี้แล้ว
ลูก
ก็นั่นมันเด็ก
ไอ้บ้านี่
เฮงเฮง
เด็กอยู่มาทำเด็กได้ยังไง้
โอ ยก็ดูมันสิไม่ยอมมาตื่นอ่ะ
นี่
ทำร้ายเด็กได้ไงเรา
ดูพ่อมันตายเลยน่ะ
โอ้โหโหดร้ายทารุณมากเลย
โอ้ตายแล้ว
ไอ้คนใจร้าย
โอ้ยเด็ก โอ้ย
นี่มันเด็ก
เวน
ลูกจะหลับจะนอนไม่ได้เลย ลุกขึ้นมาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่ทันแล้วลูกเอ้ย ผักกา
และ และผู้ชนะในการดวลครั้งที่สามได้แก่คุณบิ๊กครับ